ต่อไปที่เรากำลังจะลงไปเป็นคาเฟ่เนาะ
น่ารัก
นี่ Hello Kitty House Shop ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีขายของต่างๆ
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นของแบบรวมแบบของซาริโอของคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
มีเสื้อ มีกระเป๋า มีเคส iPhone แก้มเดอะสตาร์ชอบมากนะคิตตี้อ่ะ
จริงเหรอพี่แก้มชอบ
ต้องตาย <laughs>
จริงเหรอพี่แก้มชอบจริงเหรอ
จริง พี่แก้มชอบมาก แก้มเดอะสตาร์นะชอบคิตตี้สุด
เราแก้มเนี้ย
ๆ อ่ะ แก้มนี้ให้ อันนี้ขอสอบถามตอนเด็กๆ ความผูกพันกับคิตตี้ก้าวเป็นยังไงคะ
จะบอกว่าแทบไม่มีเลยเพราะว่าพ่อแม่เก้าเนี่ยจับเก้าแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
จริงแต่จะได้ใส่แบบพวก A to Z อะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็แบบเป็นกางเกงแบบอะไรของผู้ชายหมดเลย
แล้ว แต่เราเนี่ยผูกพันมาก
เป็นไงบ้าง
ด้วยความที่มีลูกสาวอะเนาะก็แบบว่าคิตตี้อะไรเงี้ย ประกอบกับการที่แม่เราชอบด้วยอ่ะ
เออแบบว่าเออน่ารักน่ารักน้องแบบว่าเด็กผู้หญิงต้องอยู่กับคิตตี้อะไรอย่างงี้
ใช่ เธอพาเราไปเที่ยวเลยดิ
ไปเร็วขึ้นเร็วไปแล้วเราเสียงอย่างนี้กันด้วยอ่ะ
อ้าวเธอไม่ไปกับเราเหรอ
เพื่อ
เธอขังเราไว้ในนี้เหรอ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เราไปไหนล่ะ
ปะ ออกไปกันปะ
เราออกไม่ได้
ขอบคุณสยามสแควร์วันนะคะ
ขอบคุณก้าวนะ
ขอบคุณพี่เต้ยนะ
ไปก่อนนะ
ไปกันทำไมเราต้องทำเสียงอย่างนี้ล่ะ
ก็เราอยู่ในรถที่มันน่ารักเราต้องพูดแบบเสียงน่ารักไง
อ๋อโอเคโอเคเราไปกันเราไปกัน
โอเคเราต้องไปแล้วล่ะ แต่เราขาดไม่ได้
อะไร
คำพูดของพี่เป๊กที่มันปูไว้ตั้งแต่ต้นอะไรอะ
โอเค
ต้นซีซั่นอะ
งั้นเราไปแล้วนะ
พอพี่เป๊กเราถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้กัน เราลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ลา you love love you นะเฮ้
ลาอยู่นะ เลิฟอยู่นะ เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
และในส่วนของ
และในส่วนของ Kitty Spa
ใช่มีอะไรคะพี่เต้ย
ที่นี่มีทั้งหมดหลายอย่างด้วยกันอาทิเช่น นวดหน้า
นวดหน้า
นวดตัว
นวดตัว ทาเล็บถ้าใครอยากผ่อนคลายนะคะก็มาได้เลยนะคะที่นะคะ Hello Kitty Spa ค่ะพี่เต้ย
ใช่ค่ะ
เต้ยอยากจะลองทำเล็บทาตัวอะไรทำอะไรไหมคะ
ถ้ามีเวลาเราทำเลยดีกว่าค่ะ ไปกันไหมคะน้องก้าวค่ะ
ดีค่ะก็งบรายการ
ค่ะ ในส่วนของการสบายของพวกเรานั้น เราไปทำกันเลยดีกว่า